โทรจิตวันนี้แม่หมอโทรหาคนที่มี คู่รักทางจิตวิญญาณหรือว่า twin flame soulmate ใดๆเรียกได้หมดเลย เอาเป็นว่า ความรักทางจิตวิญญาณที่เธอจะเจอเนี่ย มันจะ Amazing เหนือคำพูดเหนือคำทำนายเหนือสิ่งที่แม่หมอจะอธิบาย เพราะว่าเธอจะจดจำความรักครั้งนี้ตลอดชีวิต เลยนะคะ มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยนะความรัก แล้วแม่หมอได้ไพ่ โฟกัสขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ลูกศร ซึ่งสิ่งนี้มันถูกแบบเล็งให้กำหนดไว้แล้ว แล้ว เธอจะเจอ soulmate twin flame คนนี้เพื่ออะไร เพราะว่ามันเป็นบททดสอบ ของพระเจ้า ส่งเข้ามา เพื่อ ให้เธอเรียนรู้ว่าความรักจริงๆอ่ะเป็นยังไง มันมีหลายคนที่รักไม่เป็น แล้วซึ่ง เขาอยากจะ เหมือนคนคนนี้จะ ทำให้รู้ว่าการรักตัวเอง มันเป็นยังไง แล้วรักคนอื่นเนี่ยมันเป็นยังไง ก็คือการรักให้เป็นทั้งโลกจิตวิญญาณแล้วก็โลกมนุษย์ คือ การที่เราจะ คำว่ารักหรือ ให้เขาโดยที่ไม่มีเหตุผลน่ะ มันเป็นยังไงหรือการหวังดีนะคะ การให้ก็คือให้ทาง ความรักทางจิตใจอ่ะ แล้ว challenge ที่จักรวาลให้เนี่ยมันเหมือน ใครที่วัย30นะหรือวัยเลข3ในทางโลกมนุษย์นะ คือหรือแม่หมอเข้าใจว่ามันมีคนที่เป็นโอโซที่เข้ามารับสายนี้เยอะแต่แม่หมอจะ เหมือนพูดถึงวัย30ขึ้นนะเธอเนี่ยจะได้ไปฟังเพลงพี่เสกโลโซอีกครั้งอ่ะ14อีกครั้ง เลยความรักมันจะแบบ บริสุทธิ์แล้วก็ใสมากๆนะคะ แล้ว การเข้ามาของเขาในครั้งนี้แม่หมอแบบฟีลว่า เหมือน เขาจะ ทำให้เราขอบคุณความรักในอดีตได้ไม่ว่าเราจะได้ความรักผิดๆมาจากพ่อแม่หรือแฟนเก่าหรือไม่เคยประสบในความรักที่มันอาจจะแบบดีๆแต่คนคนนี้เขาจะมาทำให้รู้ว่าความรักมันยิ่งใหญ่มากมากจริงๆมันสามารถชนะทุกอย่างได้นะทุกคน แล้วไม่ว่าเขาจะเข้ามาในฐานะเพื่อน แฟนสัตว์เลี้ยงหรือ อะไรเนี่ย พระเจ้าเขาก็อยากจะบอกเธอว่าขอให้เธอเนี่ยสนุกกับบททดสอบครั้งนี้ นะคะแล้วก็เรียนรู้มันเพื่อ เป็นประสบการณ์ชีวิต ที่มีบนโลกนี้ค่ะก็ ถ้า